คลิปนี้จัดทำขึ้นเพื่อความบันเทิงและความสนุกสนานเท่านั้นนะครับไม่แนะนำให้ใครเล่นตามหรือทำตามนะดูอย่างเดียวก็พอจะได้ไม่เจ็บตัวสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านครับคลิปนี้เราอยู่กันในเว็บ Easy Bet เจ็ดหนึ่งหนึ่งแปะนอนมาในคอนเทนต์ปั่นเองมา อ๋อยอันนี้จำได้ที่เราหมุนตัน bet ยี่สิบหมุนตัน แตก สองหมื่นแปดพัน ครับ แต่รอบนี้เราจะ bet ร้อย ถ้าเข้า free game ผมจะไม่หมุนนะแปดคูณแปดไป งบ สิบเจ็ด เค ครับ โอ้โห ว่างเปล่าไปแล้วสาม สี่ สิบแปดรอบ ไหลแบบนี้ต้องไหลครับเอา scatter มาสองตัว ช่องเยอะๆแบบนี้ ประทัดแถวแรก scatter สองตัว ไม่ได้สักตัวอะไรวะ ไปไปไป เอ ไหลครับ โชสิบหนึ่ง เอ หนึ่ง ฉาบสอง จบ อืม เอ ไม่ได้เล่นนานแล้วนะแบบปั่นเองเนี่ย ไม่รู้ว่าจะรอดหรือเปล่าเนี่ยครับ แต่ยังไม่เจอแปะนอนเลยวะ เจ โช มาดิ อือหือพันห้าพี่ว่าไงสิงโต เจถาสาม เจมาต่อครับ big win ป่ะตานี้ big win ป่ะ เค หนึ่งมาดิ ไม่ big ว่ะ big win ขั้นต่ำ pg ต้องยี่สิบเท่านะเกมใหม่ๆเฮ้ย โอ้เหลือแค่เหลือแค่สองช่องอะครับ ตึ้งตึ้งไม่ลง นี่ไงนอนมาแล้วมึง โอ้โหสี่ร้อยเองลงมาสองตัว scatter สองตัว เอ้ย เฮ้ยมาแล้วนี่ไงครับสองตัว มาแล้วจ้ะ มาแล้วจ้า ยังไม่เข้าเนื้อยังไม่เข้าเนื้อ อืมขอสักห้าพันเลิกไป บวกห้าพันเลิกเลยครับ สี่พันก็พออ่ะสี่พันลดให้ <laughs> มีลดด้วย ฮัลโหล ฮัลโหล มีใครอยู่ไหมครับ อะไรของมึงแปะ เชี่ยมาก โอ้ ไม่ใช่ละไอ้สอง ไปต่อ สักตัวครับ ลีลาจัดเลย ประทัดดิ ประทัดสอง สองร้อยไป แตกนอกก็ได้มาแปะมา ฉาบลงมา ถึง ยี่สิบเอ็ด เค ได้เลิกนะ สองตัวลงมาดิ อีกรอบหนึ่ง สิบ อะไรวะ สิบ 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 เจ สอง เอ้ย ทีเนี้ยมึงลงมาสอง เสียดายเรามีตั้งต้นอยู่แค่ตัวเดียวนี่ครับ คิวหนึ่ง อย่างเอา ชาร์ป ไม่ได้ นี่แหละ ดอกนี้แหละ ดอกนี้แหละครับ ช่องเหลือเยอะอยู่นะ ตึ้ง เอ้ย ไอ้สอง ใจคอไม่ดี ไม่มา อืม กบกบ เค หนึ่ง โอ้ ตงไตไปย่า มันพูดว่าอะไรวะ ขอ ยี่สิบเอ็ด เค เลิกแล้วแปะมา ถ้าไม่ให้เข้าฟรีเกมก็ เอ สาม เออ สั่งได้อย่างใจ ลงมาสองตัว ลงมา สองตัว ตึ้งตึ้งตึ้ง นั่นแหละครับผม ชอบจริงๆ ไม่หมุนนะ เท่ากับเราซื้อหมื่นหนึ่งนะเนี่ย เค เถอะ ดอกนี้ต้องเป็น เอ หนึ่ง อืม เอ หนึ่ง มาจะได้ เค นั่นแหละครับผม แล้วก็ต่อด้วย อ่างเปาและฉาบ แถวสาม นั่นแหละครับผม อ่างเปาและประทัด โอ้โห รู้เรื่องนะ รู้เรื่องนะ อ้ายสบายใจโอ้โหอังเปามารอต่ออีก อังเปามารอแถมตัวเคมาอีก ซ้ำเข้ามาอีกสิงโตมาดิแถวแรก หกรอบ ห้ารอบ แปะนอนสักรอบได้ปะอืมเอแถวหนึ่ง เคมาไหลไหลไหล ฉาบขาดแถวสอง สองรอบสุดท้ายอีกหน่อยนึงนะ ฉาบสามคิวหนึ่ง ได้เล่นได้เล่น ได้เล่น หรือเปล่าโอ้โหได้เลขสิบ เอาเรื่อง เอาเรื่องถ้าเราซื้อหมื่นหนึ่งก็ กำไรหมื่นหนึ่งอะบวกหมื่นหนึ่งอะ จบ ตามนี้ครับผมแยกย้ายเจอกันใหม่คลิปหน้าบายบาย